พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ไม่ได้ถูกใช้งานมา 10 กว่าปี แต่จริงๆ มันเป็นอาคารที่ประมาณ100 กว่าปีแล้ว ตึกแบบนี้เนี่ยหาไม่ได้อีกแล้ว ส่วนไหนที่อาจจะใช้ไม่ได้แล้วหรือใช้ไม่ไหวแล้วเนี่ยเราเอามาปัดฝุ่นหรือว่าเสริมเติมแต่งให้กลืนกัน ให้มันไม่กระโดดออกจากกัน เพราะเรายังเชื่อในความคลาสสิกแล้วก็ในความที่เป็นอาคารเก่า สวัสดีครับ ผมพิมพ์นะครับ กิตธเนศ ขจรรัตนเดชนะครับ Design Director จาก Taste Space นะครับ พูดถึงแนวคิดในการ renovate ที่นี่คือเราพยายามเก็บของเดิมที่มีให้มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างวัสดุที่ยังคงใช้ได้นะครับ ตึกแบบนี้เนี่ยหาไม่ได้อีกแล้ว ส่วนไหนที่อาจจะใช้ไม่ได้แล้วหรือใช้ไม่ไหวแล้วเนี่ยเราเอามาปัดฝุ่นหรือว่าเสริมเติมแต่งให้กลืนกัน ให้มันไม่กระโดดออกจากกัน เพราะเรายังเชื่อในความคลาสสิกแล้วก็ในความที่เป็นอาคารเก่า ในอาคารหลังนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะเป็นที่พักอาศัยมีห้องนอนมีการกั้นห้องต่างๆ เยอะแยะมากมาย เรารื้อพื้นบางส่วนออกนะครับ เพื่อเชื่อมพื้นที่ให้ดูเป็น Public Space มากขึ้นนะครับ โดยที่ตอนนี้เนี่ยเราจะเชื่อมระหว่างชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 ให้มันทะลุถึงกันทั้งหมด แล้วใช้ lighting installation เนี่ยครับหรือว่าโคมจีนเนี่ยเป็นตัวเชื่อมระหว่างทั้งหมด 3 ชั้น และสามารถใช้เป็นตัว signature แล้วก็ทำให้พื้นที่โดยรอบเนี่ยโดดเด่นออกมาได้ด้วยครับ ในสมัยก่อนนะครับ คนจีนก็จะปลูกกระเบื้องหรือว่าทำผนังเพื่อทำความสะอาดง่าย แต่พอรื้อออกมาเนี่ยสิ่งที่เราเห็นคือ texture บางอย่างที่มันหลุดล่อนตามกาลเวลาที่ถูกปิดบังเอาไว้ ฉะนั้นเราเลยปล่อยไว้เลย ไม่ต้องไปทำอะไรกับมันละ แค่เคลือบกันฝุ่น บางอันเราจะต้องทำเพิ่มขึ้นมาเพื่อให้มันเกิดเป็นฟังก์ชันนะครับ เราก็จะทำเลียนแบบขึ้นมา เพื่อให้ล้อไปกับพื้นที่เดิมของเขา ชั้นหนึ่งเนี่ยเราตั้งใจให้เป็นบาร์เลย เพราะว่าเวลาคนเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยจะได้เห็นมี activity มีคนยืนอยู่หน้าบาร์ ชั้น2เนี่ยเราให้เป็นพื้นที่นั่ง แต่เราเปิดระหว่างชั้น 1 กับชั้น 2 ชั้น3เนี่ยเราปรับเป็น outdoor นะครับ แต่เรายังกั้นพื้นที่ให้เป็นกระจกนะครับ สามารถมองทะลุลงมาจนถึงข้างล่างได้ ที่นี่ก็มีประวัติเป็นร้านขายยาอยู่แล้ว เราก็เลยเอาความเป็นร้านขายยาเนี่ยมาสร้างกับเป็นบาร์ โดยที่เอา environment โดยรอบเนี่ยมาสร้างเป็น story ใหม่ ก็เลยนำกลับมาเล่นใหม่จนเกิดเป็นไท่ซุนบาร์ครับ